จ้า มื้อนี้กับบรรยากาศตอนเช้านะจ้า อันเล็กค่ะ ค่ะ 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 โอ้ ครับ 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 ไป ไปเดิน บรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนฝนตกพอรินๆ นี่จ้า พอดินซุ่ม เปิ้นก็บ่ได้หดน้ำต้นกล้วยนะจ้า โอ้ย ลูกๆ เปิ้นสำรวจต้นกล้วยให้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แต่ละตัว อ้าว ไอ้ฉันไม่เข้าไปเหรอคะ เอา เบิ่งจ้า อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะจ้า 34 ต้น หญ้าขึ้นเพียบเลยจ้า ฝนตกแบบว่าคล้ายๆ บ่แม่นตกอีหลีหรอก เป็นคือจั่งหมอกซื่อๆ แหมจ้า แต่ว่านี่ หางหญ้านี่โพดแล้วจ้า จากเป็นแปน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาเป็นแก๊ง พุ้น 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 เลยแล้ว เอา แก๊งนี่สิไปไส <laughs> อะปะเจะ นุ้ย คิดพ้อยามไปอันเอาทีแรกนะ เชิดๆ ซะ น่าช้อนนะ น่าช้อนค่ะ ไป ไป ย่าง เปิ้นสิพาเบิ่งต้นขี้เหล็กจ้า คันเซาถืกฝนนี่ว่าเถาะ อันเปิ้นอยากเก็บอยู่ แต่ว่ามันหึง ฝนตก ย้านกินแล้วขี้แตกแหมจ้า อันนี้ก็ขุดหลุมไว้เพื่อที่สิปลูกต้นบักหุ่ง หรือว่าบักอือบักหยังซี้แหมจ้า นี่ค่ะ เบิ่งต้นนี้หั่งคักค่ะ เบิ่ง ผักขี้เหล็กเห็นบ่ หรือว่าย้อนแสงบ่จ้า พุ้นน่ะจ้า ยอดไม่ธรรมดาค่ะ ยอดใหญ่ๆ ซะ พุ้น ต้นเดียวนี่ แกงจนคร้านแล้วจ้าเนี่ย พุ่มนี่กับพุ่มนั่น เนี่ย พาน้องออกไปข้างนอกแล้วจ้า พุ้น อันไหนดำ เข้าไปใส่ ไล่ซ้อน พุ้นจ้า แล่นอยู่พุ้น มาเดี๋ยวนี้เลย ท่อเห็บหมานี่ เข้ามา เอา เข้ามาได้ป่ะบาดนี้ กลับมาเลย มาเร็วๆ จะไปหยังนำเขา พุ้น จะเห็นบ่พุ้น พุ้น ขาวๆ แดงๆ แลนี่มัน มา ออกนอกสถานที่แล้วใช่ไหม อันน้อยๆ อย่าไปแล่นนำเขา เฮ้ย นี่จ้ะ นี่อีกพุ่มหนึ่ง เดี๋ยวฝนเซาตกหนูจะเก็บ แล้วก็ให้ยายบุรีแกงให้ดูค่ะ ให้กินว่ามันให้ดู <laughs> มันถืกฝนมันป่งไหมจ้ะ ตัดออกแล้วบัดนี้ ตอนออกแล้วมันเลยถืกฝน มันเลย ยอดนี่สุดยอดเลยเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ แกงแซ่บๆ จ้ะ นั่น เดี๋ยวเปิ้นพาไปเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่ง อุ้ย หลายอยู่จ้า จ้านี่ เนี่ย ผักขี้เหล็กค่ะ ผักขี้เหล็ก เอ้า ผักขี้เหล็กคือเป็นสีลำๆ พุ้นนะคะ พุ้นค่ะ นี่ต้นยอดใหญ่ๆ ค่ะ นั่นต้นหนึ่งอยู่จ้ะนะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อย วันนี้เราจะมาโปรโมทผักขี้เหล็ก วันหลังเราจะมาเก็บ ป๊าดจ้าพี่น้องเบิ่งซอยเพิ่นนะพุ้นน่ะ งามอีหลีจ้า ยอดใหญ่พร้อมเบิ่ง พุ้นน่ะ จ้ายอดจะดูเอาอยู่ สิได้ไปซื้อหนังอยู่ตลาดอันนั้นอยู่จ้า พุ้นน่ะจ้า พุ้น เห็นชัดบ่จ้า เพิ่นสิไปซื้อหนังอยู่ตลาดอันของป่าแม่จ้า สิมาไปซื้อหนังแล้วจั่งสิมาเก็บผักขี้เหล็ก แกงใส่อันน้อยๆ นี่ชะมอบิชอน ไม่ต้องไปกับเขาเลยนะ หุ่นมึงจ้าเบิ่ง มันเคยออกแล้วมันยำ ไลซอน มานี่เลย มานี่เลย ตัวท่อเห็บมาเนี่ย เอา ขี้แตกเตะ <laughs> ครับผม ตามไหม ตาม ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งจ้า อาจจะย้อนแสงก็ขอโทษด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ ลิงสองลิง มาเร็วๆ ดำอย่าหยอกน้องแฮงดำ โอ้ ไป ไป มาเร็วมา มาเร็วมา อันแดดกำลังออก หมอกกำลังสิจางจ้ะ ตอนนี้ จ้า สำหรับคลิปนี้เปิ้นก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านกับบรรยากาศต้นผักขี้เหล็กเตรียมเก็บจ้า สวัสดีค่ะ